รู้สึกว่าสไลด์มันจะช้ากว่าเดิม เฮ้เอาดิยิงตกรถอ่ะเออเข้าหัวนะสุดท้าย เออผมแต่งปืนมาใหม่ไว้ปืนอย่างนิ่งอ่ะบอกเลย โอ้ปืนนิ่งก็จริงอ่ะแต่ แต่กดไม่ลงอ่ะกดปืนไม่ลง เอื้อโดนระเบิด ไกลไปอ่าปืนนี้ปืนนี้ผมก็เพิ่งแต่งมาเหมือนกัน เฮ้อ อืมกูเล็งรอ หมอบ รีโหลด ฟันถอย จุดยึดมันอยู่ตรงไหนวะ
敌军损失很小，目标很明确，继续战斗，确保该区域安全。
ตุ้มตุ้มตุ้ม เออโอ้โห สี่ตัวพระเจ้าของมันจะเกิดข้างหลัง โอเค เกิดไม่ไกลเท่าไหร่ก็ไกลอยู่แหละใช่ไหมเกิดที่เพื่อน นะผมจะใช้สโคปเนี่ย เอ้ยโอ้ด้านข้าง เดิมไอเนี่ยมันใส่สโคปลองไม่ได้เว้ย มันใส่สโคปลองไม่ได้มันเลยได้สโคปเดียวแต่ว่าผมก็แต่งแต่งมาอยู่แล้วได้ยังไงวะด่านเนี้ย โอ้โหแม่งกระโดดลงมา
捂好耳朵，要打雷了！
ถ้างั้นมุมนี้ก็ได้ดิ ไม่ได้ไม่เห็น
榴弹发射！
โอ้เฮล ถึง เล็ง นี่ เก็บสอง เก็บสองไว้ดิ
注意，据点 Bravo 二遭到攻击。
ว้ายเหี้ย
注意榴弹！
งงอ่ะ เหี้ยแม่งต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ้าวเหี้ย แม่งดักเลย ไอ้เหี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ไง เออเราก็วิ่งหน้าตั้งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ระเบิดอืมเรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่ง อะไรวะ อืมอืมอืมกูยัดเรียบร้อยแล้วกูพอใจละตุ้มตุ้มไปดิเออเหี้ยตายสาม มันมาข้างบนได้เว้ยผมจำได้
小心部队正在进攻据点查理二，加强火力支援，全力捍卫据点，绝不允许后退。
เฮ้ยเหี้ยหันมาแม่งมีแต่ศัตรู What the fuck เปลี่ยนปืนเนี่ยเอ้ยเปลี่ยนตัวละครเนี่ย ตัวนี้มันผมเล่นไม่เป็นไง ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ไปไหนต่อ
守住该区域，这是扭转局势的唯一机会。据点查理一被敌人清空，
อุ้ยเหี้ย
不要放松警惕。
ข้างในยังเยอะเลย
注意爆炸！
ดูทางขวา ทางขวาเก็บหมดเลย
我方击退了敌人的所有进攻，任务结束。
ชนะเว้ย เออ เราก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ถึงถึงแม้ว่าเรา จะ หลงทางบ่อยก็เถอะ เย้ค่าห้าสิบตัวเลยอ่ะดูห้าสิบเจ็ดสิบห้าสิบสิบสาม ไปเลยผมฆ่าไปกี่ตัว เย้สี่สิบสามอ่ะโอ้ยหกสิบหก ตายเถอะโรบิน เองเก่งเกิน โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเจอกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะขอร้องล่ะตกงานช่วงนี้ตกงาน กด sub ให้ถึงพัน sub ไวๆนะครับขอร้อง